สวัสดีค่ะ แม่หมอกุ๊กไก่เปิดไพ่แบบมีความสุขนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในรอบวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ เริ่มกันเรื่องแรกที่เรื่องการงานนะคะ การงานค่ะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของคุณน่ะจะต้องถ่ายทอดงานให้กับรุ่นน้อง ให้กับเด็กในทีม หรือว่ามีเด็กใหม่เข้ามาร่วมงานกับคุณนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่คุณจะปั้นเด็กคนนี้ขึ้นมา อาจจะไม่ต้องกับแทนที่คุณค่ะ แต่ก็ขึ้นมาช่วยแบ่งเบาภาระคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ ช่วงนี้คุณจะต้อง ค่อยๆที่จะ manage งานเพื่อที่จะไปสอนงานเขานะคะ แล้วก็ ให้โอกาสเขาที่จะแสดงฝีมือแสดงความสามารถค่ะ และเรื่องต่อมาค่ะ เป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินตอนนี้คุณน่ะ มีเงินนะคะ มีเงินอยู่กับตัวแหละ ไม่ได้ลำบากนะ แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะคิดหนักมากเลยอะกับการที่จะต้องใช้จ่ายเงินออกไปค่ะ ของที่ชอบอะก็มีเยอะมากเลยนะ อยากจะซื้อแบบทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยอะ แต่ช่วงเนี้ยคุณจะไตร่ตรองมากขึ้นค่ะ ในการที่จะช้อปปิ้งอะไรออกไป คุณเริ่มที่จะประหยัดขึ้น จากที่เมื่อก่อนนะคุณประหยัด มาอยู่แล้วอะก็จะประหยัด มากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าอาจจะเราอาจจะผ่านช่วงเวลาที่มันน่ากลัวสำหรับทุกคนมาเนาะ ทำให้ทุกคนตระหนักถึงการวางแผนการเงินมากยิ่งขึ้น แล้วก็คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มที่จะวางแผนการเงินค่ะ และเรื่องต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักค่ะ ตอนนี้คุณมองว่าความรักอ่ะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับคุณเท่าไหร่อะค่ะ คุณอยากจะทำงานหาเงินมากกว่า หรือว่าถ้ามีใครเข้ามา คุณอยากจะให้เขาอะเป็นผู้นำ ผู้นำในชีวิตคุณค่ะ แบบ อยากให้จะให้มาดูแลคุณอาจจะไม่ต้องดูแลในเรื่องเงินทองก็ได้ แต่อยากให้ดูแลทางด้านแบบเป็นผู้นำเป็นคู่คิดได้เวลาที่คุณจะต้องการคำปรึกษาในเรื่องงานนะคะ ก็คือคุณเริ่มมองถึงอนาคตของความรักมากกว่าที่จะมองให้ความรักมันหวานชื่นกันไปแต่ละวันนะคะ และเรื่องต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวังการเจ็บหัวใจนะ ก็คือสำหรับคนที่มีภาวะเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว อันนี้อยากจะให้แบบ มีอาการอะไรนิดนึงอยากจะให้ไปรีบไปพบแพทย์เลยอะค่ะ เพื่อตรวจหาสาเหตุเบื้องต้นอะไรต่างๆนานาอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับหัวใจค่ะ หัวใจเป็นปกติ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคุณอะใจน้อยมากๆเลย เวลาใครมาพูดอะไรไม่ดีใส่คุณแม้แต่แบบนิดเดียวนะคะ คุณก็จะแบบเก็บมาคิดแล้วก็เสียใจค่ะ แล้วก็เสียใจคนเดียวด้วยไม่บอกใคร อืม อันนี้ก็คือแบบเป็นสิ่งที่แบบคุณซ่อนไว้ลึกๆในใจ สุขภาพกายของคุณอ่ะไม่มียังไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่เป็นห่วงคือสุขภาพของจิตใจมากกว่า เพราะอย่างนั้นช่วงนี้ก็ต้องแบบเข้มแข็งนะคะ และเรื่องสุดท้ายค่ะ เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ คำแนะนำจากไพ่เขาบอกให้คุณอ่ะขยันทำงานค่ะ ให้แม้แต่ขยันอยู่แล้ว ทำงานหนักอยู่แล้ว ก็ต้องเพิ่มเพิ่มมันเข้าไปค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเลย เพราะว่าคุณจะได้แสดงฝีมือ มีโอกาสในหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นผู้นำในในเรื่องการงานด้วย อาจจะได้รับเลือกให้ขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ ให้มา lead โปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่รุ่นน้องด้วย เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีมากเลยที่คุณจะแสดงฝีมือตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำงานหนักให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ทุกคนรู้ค่ะว่าคุณมีความสามารถแล้วก็มีภาวะผู้นำค่ะ และนี่ก็เป็นดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ